ว่า อ่ะเชิญเชิญเชิญครับ
เอาระวังรถ แจ้งคะแจ้งลงไลน์หน่อยค่ะ
ท่านท่าน ท่านบอกว่าให้ไปหาท่านพระครูพระครูสง่า
ครับ
พอดี ผมจะเอา เอ่อ ใบสีมาไหว้องค์พระธาตุพนม มาขอพรแห่งองค์พระธาตุพนมที่ว่าผมจะ สร้างวัด ที่ที่สังคม อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ครับพอดีว่าตอนนี้เป็นที่พักสงฆ์แล้วก็ได้รับอนุมัติจากเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะอำเภอให้ขอเป็นวัดได้เลย ก็เคยอยากที่จะมาขอความสำเร็จหลวงพ่อเพราะว่าปีนี้เป็นกฐินปีแรกด้วย ก็เลยฟังท่านอาจารย์พุทธิชัยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปบอกท่านพระครูสง่าให้พระครูสง่า พาเข้าไปกราบนมัสการ
เออจะทำพิธีจะได้พาทำพิธี แล้วก็ ก็จะได้ ก็จะ มอบสินน้ำใจให้เจ้าหน้าที่หน่วยมา
ได้ครับ
ค่ะ
ต่อ
ได้ครับ
ต้องใส่ซองหรือว่า
ไม่
หนูไม่ได้เอาซอง
เป็นไรสบายสบายตั้งใจคือไหม
สอสอ
มามาลูกมา
เอาว่าตั้งก่อนก็ได้
มาด้านหน้านี่มาได้
มาตั้งนี่ก่อนมาทำพิธีก่อนมา
มาทำพิธี
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนม เพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบเชิญว่าตาม ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอทิมายะ
เอ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสาย
กาปนะ
กัป
คิริสมิง
ทิส
ปะพะเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสเปนะ
ถาปิตัง
ทาปิตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
คาธาตุง
คาถา
ศิรสานามามิ
ศีลสานามามิ
สุวรรณะ
สุวรรณ
รัชตัง
ราชสัง
รัตนัง
รัตนัง
ปเนตังพุทธอุรัง
พานิตัง พุทธอุรัง
พระเจติยัง
พระเกติยัง
อหังวันทามิ
อาหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รัก
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระยา
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรื
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครู
โพนเสม็ก
โพนเสม็ก
บุรพาจารย์
บูรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
พระ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
พญาสัตตนาคา
พยาสัตว์
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาคทั้งเจ็ด
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม
ปกปักรักษา เจดีย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรับ
วันนี้
รับทราบวัน
วันศุกร์
วันศุกร์
ที่ยี่สิบห้าต
ที่ยี่สิบุห้า
ลาคม
ตุลาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้อาราธนานิมนต์
ได้อาราธนา
พระครูสุตะ
พระครูสุตตะ
เจติยานุรักษ์
เจติยานุรักษ์
พระครูสง่า
พระครูสง่า
ช่วยเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้าวาด
วัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบล
วัดพระธาตุ เจ้าคณะตำบล
ธาตุพนม
ท่าพนม
เขตหนึ่ง
เขตหนึ่ง
ได้นำประกอบพิธ
ได้นำประกอบพิธี
ี บอกกล่าว
บอกกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในการ
ในการ
ถวายเครื่องสักการะบูชา
ในการถวาย เครื่องสักการะบูชา
แด่พระบรมธาตุ
แด่พระบรมธาตุ
กำลังประกอบพิธี
กำลังประกอบพิธี
จึงถือโอกาส
จึงถือโอกาส
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
และมาอำนวยอวยชัย
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
จงปราศจาก
จงปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทุกโศกโรคเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆ
ก็จะได้มากล้ำกลาย
จะได้มาก้ำกลาย
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่า
ยากจนเข็ญใจ
ยากจนเข็ญใจ
ด้อยทรัพย์อับปัญญาขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทรัพย์ปัญญา ขออย่าได้เกิดอย่าได้มี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้มีแต่กัลยาณมิตร
ให้มีแต่กัลยาณมิตร
คิดดีทำดี
คิดดีทำดี
ปกป้องเชิดชูบูชา
เปิดป้องเชิดชู
วัดวาพระศาสนา
วัดวาศาสนา
ให้ความปรารถนา
ให้ความปรารถนา
ที่ ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งใจแล้วปรารถนาแล้วจงสำเร็จ
ได้ตั้งใจแล้ว ปรารถนาแล้ว จงสำเร็จ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ตั้งใจนะหลวงปู่เสกคาถาสักหน่อย ให้ลูกหลานเขารอไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจจามิธัมมังสารนังกัจจามิสังฆังสารนังกัจจามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจจามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิ เอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกถาเยตตระโคภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตเส ตเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนาเสวิตาปโยยยังคาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโกหิโนกัมโมโปตุจานิโกอนาริโยอนาตสนิโตโยจยังอัตตกิลมัทานุโยโกตุโกอนาริโยอนาตสนิโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปกัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณิยานะการุปัสสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติกัตมาจะสัมภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจัก อุคารณิยะนักกรณีอุปสมายะปิญญายะสโพธายานิพานายะสังวัตติอายเมวะริยติโกมะโกเสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสัพพิกเปมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยานักการณิอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพานายะสังวัตติอิทังโคปนะเปกเวตุขังอริยสัจจังชาติปิตุขังจาระปิตุขังมรณะปิตุขังโสกปะเรเทวตุขโตมานะสุปายาสปิตุขังอภิยเหสัพโยโกตุโขปิยวิปโยโกตุโขยัมปิชังลาปฏิตัมปิตุขังสังเกเตนะปัจจุปาทนาคตตุขา อิทังโคปนาภิกเวตุกัสมุทโยริยสัจจังยายังตัณหปุโนภาวิกานันทิราคสกตาตตระตตระวินันทินิเสยตังกมตัณหภวตนาวิภวตนาอิทังโคปนาภิกเวตุกานิโรตอริยสัจจังโยตัสสะเยวตนะเสสวิรังคนิโรโตจาโกปฏินิสโกมุตติอนารโยอิทังโคปนาภิกเวตุกานิโรธคามิเนปฏิปทาริยสัจจังอายเมวาริยทังยิโกมโกสิยติตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกังอริยสัจจังติเมภิกขเวโกเปรุเจเตจุตัมเมจุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกเนตังทุกังอริยสัจจังปริยยติเมปริยาตติเมปหาตปันติเมปหินติเมสัจจิกตปติเมสัจจิกตติเมภาเวตปันติเมภาวิกติเมภิกขเวโกเปอนุจุเตจุตัมเมจุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติ ยาวันติวันจะเมภิกขเวอิเมสุจโตโสริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวาตสังกรังยถาภูตังยารตัสนังนาสุวิสุตังอโหสิเนวตวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพระมเกสสัพพระมิยปจายาสเทวโรยาอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิวิสัมพุทโธปัญญาติยโตจักุเมภิกขเวอิเมสุจโตโสริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวาตสังกรังยถาภูตังยารตัสนังสุวิสุตังอโหสิอตหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพระมเกสสัพพระมิปจายาสเทวเวทยาอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิวิสัมพุทโธปัญญาติญาณัญจะปริทัสนังอุตปาติอกุปเมวิโมเต อายมันติมาชาตินติธานิปุนาภวติอิธรรมวติภควานธรรมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตปาจิตังอภินันทุงอิมาสมิงจัปปนาเวกรสมิงปัญญามเนยสมันโตโกเนยสวิราจังวีธรรมรังธรรมจักขุงอุตปาติยังกิจิสมุติยาธรรมังสัพพจังนิโรธธรรมันติภวติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธรรมโนสยเยตภควตาปริยังอิสิปตนิสยอนิตรังธรรมจักกังภวติตังอปติวติยังสัมมเนนวะพระพิเทเวนวะมเนนะปรมุนาวะเกนะจิวาโลกสมินติ ภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมารจิกาเทวาสัตมนุสาเวสุง จาตุมารจิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมารรติเทวาสัตมนุสาเวสุงนิมมารรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรนิมิตวสวัตติเทวาสัตมนุสาเวสุง ปรเนมิตวสวัตตีนังเทวานังสาตังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัตมโนสาวิสุงพระมกยิกานังเทวานังสาตังสุตวาพระมปริจจาเทวาสัตมโนสาวิสุงพระมริยจานังเทวานังสาตังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัตมโนสาวิสุงพระมปรหิตานังเทวานังสาตังสุตวามหาพรหมาเทวาสัตมโนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสาตังสุตวาปริตาภาเทวาสัตมโนสาเวสุงปริตปานังเทวานังสาตังสุตวาอปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสาตังสุตวาอาภัสราเทวา สัทธมโนสาสุงอปสรนังเทวานังสาตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสปิริตสุภานังเทวานังสาตังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมโนสาสุภาสุภานังเทวานังสาตังสุตวาสุปกินอากาเทวาสัทธมโนสาสุปกินกานังเทวานังสาตังสุตวาอสัญญีสัตตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอสัญญีสัตตานังเทวานังสาตังสุตวาเวหปลาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสาตังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมโนสาสุงปิหานังเทวานังสาตังสุตวาอัตปาเทวาสัทธมโนสาสุตปานังเทวานังสาตังสุตวาสุตาสาเทวาสัทธมโนสุตสานังเทวานังสาตังสุตสุตสีเทวาสัทธังสุตสีนังเทวานังสาตังสุตวากนิตกาเทวาสัตมโนสาเวสุเอตัมปะกวตาปริยังอิสิปตะเรมิกตายุนตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมณเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระพุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคเนนะเตนะโมเตนะยวะพรหมโลกาสัตโตอาภุคาเช อายัญจตสสหสีโลกตาตุสังกัมเปสัมปกันสัมปเวติอปมาโนเจโอลาโรโอปาโสโลเกปาตุโรโหเสอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภควะอุทานังอุทาเรเสอัญญาสิวัตโกโกนดันโยอัญญาสิวัตโกโกนดันโยติอิติทังอายสมโตโกนดันยาสาอัญญาโกนดันโยตเววนามังอโหสิติอาคาโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานาตังอาเกปุเตปัสสนานังทักขิเนเยอนุตเรอาเคตัมเมปัสสนานังวีราโกปัสสเมสุเกอาเคสังเกปัสสนานังปุญญังเกเตอนุตเรอากสมิงทานังตตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตาเมทาวีอากาตมาสมาหิโตเทวปุตโตมาโนโสวะอากาปโตปโมตเตเตสาธารตาสุกิตาเวโรระหะพุทธศาสพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสเปยเตเปสาธารธาสุกิตาเวโรระหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสเปยเตเปสาธารธาสุกิตาเวโรระหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสเปย ยเตเป พุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวาสังโฆภะคะปะระโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนัสสัพพันตรายาวินาศสันตุสัพพทาเอเตสัญญาอนุภาเวนัสสัพพทุขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาศสันตุสัพพทาพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวาสังโฆภะคะปะระโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนัสสัพพันตรายาวินาศสันตุสัพพทาเอเตสัญญาอนุภาเวนัสสัพพทุขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาศสันตุสัพพทาพุทโธสัพพัญญุ ตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวาสังโฆมัคคปรโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนะสัพพันตรายาเวนะสัตตุสัพพทาเอเตสัญจาอนุภาเวนะสัพพทุขาสัพพยสัพพโรคาสัพพศัตรูเวนะสัตตุสัพพทาชินานุภาเวนะจิตุปตโวธัมมานุภาเวนะจิตเรสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินปัญชเรติ เอา เอาคาถาไปว่าตาม นอนนานงานน้อย คาถาออกได้นะนี่ ไม่ได้ว่าเรียนเด้อ นอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด
ใช้บ่อย
เงินมีหน้าสด
เงินมี
เงินหมดก็หน้าแห้ง
เงินหมด
ไม่แห้งง่ายๆหรอก
ไม่
ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้
ตั้งใจ
สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน
เป็น
ในการทำคุณงามความดีมีพระบรมธาตุพนมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ได้รับความเมตตาจากพระครูสุตตะเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมท่านได้นำถวายบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในการถวายเครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ที่ทำมาแล้วด้วยใจอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพระครูสง่าได้เจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร
ที่ทำมาแล้ว ด้วยใจ ของ พระบูชา ได้เจริญพุทธมนต์ สวดธรรมจักร
ธรรมวัตนสูตรท่านนำกล่าวรูปเดียวเจริญพุทธมนต์รูปเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ
ธรรมพัฒนา ท่านนำกล่าว ตั้งแต่ต้นจนจบ
ไม่ติดไม่ขัด
ไม่ติดไม่ขัด
กล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน
กล่าว
เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์
เสกตัว
เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตน
เสกจิต เสกดี
เสกมงคลใส่ตั
เสกมงคลสาธุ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 
ว อ่ะ ตาบังดู บ้านอยู่สอยู่สหรัฐ
อยุธยา
บ้านเกิดอยู่อยุธยา อยู่สหรัฐ วันนี้แหละอยู่สหรัฐ
สระบุรีค่ะ
สระบุรีเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ไปรู้จักพระอาจารย์อยู่สังคม
ผมอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ผมอยู่กรุงเทพมหานคร ครับ ผมอยู่กรุงเทพมหานคร
เอาซองเปล่ามาให้โยม
แล้วผม เอ่อมาสร้างที่พักสงฆ์ ที่สังคมครับ ครับ
พระสังฆานุภาเวนัสทาสุขีโหตุเตเทพนาถพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในประกอบสัมมาอาชีพสุขภาพพระธรรมใหม่แข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไป
สาธุสาธุสาธุ
สบาย